แล้วความประสบการณ์ความรักก็น่าจะ
ไม่มีเลย
ถามจริงจริงเหรอ
จริง จริงพี่แบม
ไม่มีเลยคือไม่มีคนมาจีบ
อ๋อมีคนมาจีบแต่ว่าแบบ
เราไม่เอา
ไม่ ยังไม่ได้แบบว่าคบแฟนอะไรเงี้ยยังไม่มี
โห
ทุกคน
เธอเก่งมาก
ที่ยังอยู่ตรงนี้
แต่ว่ามีประสบการณ์เรื่องความรู้สึกอะไรอย่างงี้มีความรักแบบว่าแอบลงแอบรัก
เออ
วัดปะล่ะเนี่ยวัดปะล่ะ
วัดปะล่ะยังไม่เคยรู้ใครก่อนเลย เพราะว่าเรายังไม่เคยจีบไงหมายถึงว่าเรายังไม่เคยจีบใครอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
คนเขินคน
มีคนมาจีบแต่เรายังไม่ค่อยจีบคนอื่น
ใช่ใช่
เฮ้ยทำไมอ๋อคือหมายถึงว่า
มีแต่ลุก
ดีใจที่เขายังไม่เคย
แต่ลุก
จีบใคร
นี่
ไอ้กวาง โอเค เฮ้ย บ้านะอ่ะ ถัดไป